สวัสดีค่ะครูเล็กสอนออนไลน์นะคะครูเล็กจะมาแนะนำ3เครื่องมือที่ใช้ในการสอนออนไลน์ในห้องเรียนออนไลน์ 100% ของครูเล็กค่ะ มารู้จักเครื่องมือตัวที่1ของห้องเรียนออนไลน์นะคะก็คือห้อง Facebook Group นะคะที่เป็นห้องเรียนครูเล็กในหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นผู้เรียนที่เรียนออนไลน์สามารถเข้ามานะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะไม่ว่าจะทำวิดีโอสั้น นะคะด้วย TikTok สามารถเข้ามาชม มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ เครื่องมือตัวที่2ก็คือ Google Classroom ค่ะ เครื่องมือตัวนี้นักศึกษาจะต้องส่งการบ้านนะคะ ทำงานที่ครูเล็กมอบหมายนะฮะแล้วก็มีคะแนนด้วยนะคะเราก็มีแบบทดสอบ หลังเรียนก่อนเรียนนะคะแล้วก็สามารถออนไลน์กันได้นะคะแบบเรียลไทม์เลยนะคะ เครื่องมือตัวที่3เรามีห้องเรียนออนไลน์ที่เป็น YouTube ค่ะตอนนี้นักศึกษาหลายคนนะคะทำ YouTube Shorts นะคะได้นะฮะสามารถโพสต์เนื้อหานะคะมีความคิดสร้างสรรค์ นะคะก็มาใส่ในช่อง YouTube ได้เป็นไงคะการเรียนออนไลน์ มี3เครื่องมือนี่แค่3เครื่องมือง่ายๆนะคะจริงๆแล้วเรียนออนไลน์ห้องเรียนครูเล็กมีเครื่องมือที่น่าสนใจมากกว่านี้ผู้เรียนนะคะ เป็น ผู้ใหญ่นะฮะผู้สูงวัยแล้วพบกันนะคะ